คุณชายม่อเรื่องนี้คุณรู้ฉันรู้ แต่จะไม่มีคนที่สามมารู้ด้วยแน่ส่วนที่ว่าฉันนอนในอ้อมกอดของคุณมาทั้งคืน ถ้าหากว่าใจของคุณรับไม่ได้จริงๆ ก็ขอให้คิดเสียว่าเป็นหมาเป็นแมวตัวหนึ่งก็แล้วกันนะ ไม่ถูก อะ คุณไม่ใช่หมา แล้วก็ไม่ใช่แมว ถ้างั้นในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว คุณคิดจะจัดการยังไงเหรอ พูดแบบนี้ หมายถึงว่าเขาไม่ยอมปล่อยฉันไปใช่ไหมะ ไม่รีบ คุณไม่รีบแต่ฉันรีบค่ำมืดดึกดื่นคุณเป็นผู้ชาย มาอยู่ในห้องฉันแบบนี้คุณไม่อายแต่ฉันอายนะ ฉัน โอ้ย เกิดอะไรขึ้น รู้สึกควบคุมตัวเองไม่ได้ กำลังจะแปลงร่างแล้ว เวียนหัวนิดหน่อย ช่วงเป็นสัตว์อ่อนแอไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์ที่งานเลี้ยง โอ้ยตายสิ แอลกอฮอล์เริ่มออกฤทธิ์แล้วใช่ไหมเนี่ย เป็นอะไร ไม่สบายตรงไหน ไม่ใช่สิ เขามีปัญหาแล้ว ม่อหยินเหรอ คุณวางยาฉันผ่านน้ำหอม นี่คุณต้องการทำอะไรฉัน คนโรคจิต จะตกใจอะไร ผมแค่อยากจะยืนยันอะไรบางอย่าง อะ อะไร เจ็ดปีก่อน ม่อหยินเหรอ คนสารเลว ทำไมไม่ชอบน้ำหอมที่ฉันให้ไปล่ะ ฉันใช้เวลาหนึ่งปีในการเรียนรู้วิธีทำน้ำหอม ก่อนที่จะได้กลิ่นที่ฉันชอบเมื่ออยู่ในช่วงติดสัด หากฉันได้กลิ่นมันในช่วงที่กำลังติดสัด ภายในเวลาไม่ถึงสิบห้านาที ร่างกายของฉันก็จะอ่อนเปลี้ย และจะเปลี่ยนกลับเป็นร่างมังกร ขอเพียงแค่ได้อยู่กับคุณ ความงามของฉันก็จะไม่ทำร้ายคุณ น้ำหอมนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับฉันเท่านั้น เมื่อฉันมอบมันให้กับคุณ ฉันก็ได้มอบชีวิตให้คุณด้วยกล้าดียังไง ถึงได้มาดูถูกมัน คุณไม่เอาก็ไม่ต้องเอา ฉันจะเอามันไปให้ชูหลิวชาง เขาจะต้องชอบมันมากแน่ ไม่สนใจคุณละ เดี๋ยว ผมต้องการ คุณเป็นบ้าเหรอ ตรวจสอบอะไร ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร ฉันจะไปจากที่นี่ ระวัง ไม่เจอกันนานเลยนะที่รัก แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของคุณจะเปลี่ยนไป แต่คุณในร่างมังกรก็ยังคงเหมือนเดิม ในความทรงจำของผมทุกประการ คุณกำลังหลงรักหรือบ้าไปแล้ว จำคนผิดก็ยังจะจำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยนะ คนบ้า ปล่อยฉันเลย อะม่อหยินเหรอ ปล่อยฉันนะ หยุด หลุดออกไปได้เมื่อไหร่ ฉันจะไม่ปล่อยคุณแน่ <laughs> ฉันจะรอโอกาส ฉันรู้สึกอ่อนแอไร้กำลัง แต่สบายมาก ม่อหยินเหอ คุณวางยาพิษอะไรใส่ฉันน่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่มีพิษ มันจะช่วยให้คุณผ่านช่วงเป็นสัตว์ไปได้ นี่คือที่รักที่ฉันคุ้นเคย ที่รักบอกว่าน้ำหอมนี้มีไว้สำหรับเธอเท่านั้น ไอ้คนบ้า สารเลว โรคจิต นั่นก็หมายความว่าซือหมิงจิ้งคือที่รักของฉันแน่ไม่ต้องสงสัยใดๆอีกไป เราไปดูอะไรบางอย่างกัน อะไรอีกอะนี่ คุณจะพาฉันไปไหนกัน ฉันไม่ใช่ที่รักของคุณนะ คุณจำผิดคนแล้ว แม้หน้าตาภรรยาของคุณจะเป็นยังไง คุณก็ยังไม่รู้เลยเหรอ เป็นสามีที่ไร้ประโยชน์สิ้นดี แม้ว่าผมจะไม่เข้าใจว่าเหตุใดคุณจึงเปลี่ยนรูปลักษณ์และกลายเป็นลูกสาวของตระกูลซ่งไปได้ แต่ผมกล้ารับรองได้เลยว่าคุณคืออาจิวภรรยาของผม เฮ้ย นี่มันฉันไม่ใช่เหรอ นี่มันไม่ใช่ฉัน เราเป็นแค่มังกรที่มีกลิ่นและหน้าตาเหมือนกัน คุณม่อ คนตายก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว คุณควรมองไปข้างหน้าสิ ฉันไม่เคยถ่ายรูปพวกนี้เลย มังกรในภาพคือไปจิวซือที่ม่อหยินเหอพูดถึงใช่ไหม ทำไมเธอดูเหมือนแฝดกับฉันจริงๆเลยล่ะเนี่ย คุณคงเข้าใจใช่ไหม ใจผมรู้ดี ยังจะพ่นใส่ฉันอีก ม่อหยินเหอ คุณนี่มันฆาตกรพันมีดชัดๆ อย่าปฏิเสธผมเลย ช่วงเวลาเป็นสัตว์ มันทรมานมาก น้ำหอมนี้ช่วยให้ผ่อนคลายได้ เชื่อผมสิ มีอะไร พ่อครับ ชายน้อยทำการบ้านเสร็จแล้ว พ่อตรวจให้หน่อยสิครับ